พรรคภูมิใจไทยยังบอกว่า ขู่ฟ้องคนที่สนับสนุน แม้กระทั่งขู่สื่อมวลชนที่ทำหน้าที่เสนอความเป็นจริง ผมติดคุกก็ด้วยคำสั่งศาล แต่นะ ยังไม่อยากบอกเลยว่าหลายหลายคนในพรรคภูมิใจไทยจะต้องเรียงกระดานเข้าคุกผมเป็นตัวคนเดียวคุณทั้งพรรคคุณยังกลัวผมอีกเหรอ ผมไม่อยากรู้ว่าการที่คุณเอาคน400คน400เขตทั่วประเทศไทยลุมฟ้องผมนั้น มันเป็นเจตนาของการกลั่นแกล้ง ประชาชนอย่างผมเพียงคนเดียว มีตรงไหนครับที่ผมไปพูดพาดพิงเรื่องส่วนตัวคุณ ผมไม่ได้เคยพูดเรื่องส่วนตัวเลยสิ่งที่ผมพูดล้วนเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อสาธารณชน ถ้าคุณบอกว่าผมรับงานใครก็ช่วยบอกชื่อมาเลยสิครับว่าผมรับใคร คุณก็ไม่มีพูด พรรคภูมิใจไทยยังบอกว่า ขู่ฟ้องคนที่สนับสนุน แม้กระทั่งขู่สื่อมวลชนที่ทำหน้าที่เสนอความเป็นจริง ผู้สมัคร400คน บอกว่าจะฟ้องผมก็ต้องสู้ละครับ เพราะผมตัวคนเดียวรฟท.ไม่ดำเนินการเรื่องเขากระโดงทั้งที่มีคำพิพากษาศาลฎีกา แต่พอเจอนายศักดิ์สยามกับนายเนวินกลับใช้ศาลปกครองเพื่อยื้อเวลา กระทรวงคมนาคมมีหลักฐานมากมายทั้งเรื่องเกี่ยวกับงบทางหลวงชนบท ชูวิทย์เสพติดคุกโอ้โห พ่อเจ้าพระคุณเอ้ยบาปกรรมตายคิดอย่างนี้ ผมติดคุกก็ด้วยคำสั่งศาล แต่นะ ยังไม่อยากบอกเลยว่าหลายหลายคนในพรรคภูมิใจไทยจะต้องเรียงกระดานเข้าคุก ท้ายสุดนายศักดิ์นายพรรคภูมิใจไทยไอ้บังซุปบอกว่าผมนั้นมีต้องกฎหมายมือไม่สะอาด เดี๋ยวผมจะล้างมือให้ดู ล้างมือให้ดูหน่อยถือสิถือคนหนึ่งไอ้คนนี้ ถือไว้ มือไม่สะอาดนะสงสัยมือเลอะ น้ำมาหน่อย ปากล้างให้ด้วยเนี่ยนะ ไม่สะอาดนะล้างมือให้ดูนะสะอาดหรือยัง นะล้างนะ เขาบอกให้ล้างอย่างนี้นะพรรคภูมิใจไทยสะอาดมากไหม นะ ไม่สะอาดก็ล้างให้ดูนะ ล้าง สะอาดยังสะอาดยัง อ้าวสะอาดหรือยัง สะอาดแล้วนะ พรรคภูมิใจไทยสบายใจหรือยัง นะ ผมจะเรียนให้ทราบ ว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ย เป็นพรรคที่มีเบื้องหลัง มีเบื้องหลังยังไงคุณใจเย็นๆและคุณฟังผมอธิบาย นะครับการอธิบายของผมเนี่ยพรรคภูมิใจไทยพยายามปิดปากแม้กระทั่งประชาชนอย่างผมคนเดียว นะวิธีการปิดปากคุณก็จะปิดอย่างนี้ แต่คุณปิดปากผมไม่ได้ใช่ไหมคุณเลยกลัวผม คุณกลัวผมเพราะอะไรครับ เพราะกระบวนการที่คุณทำมาผ่านมาหลายครั้งหลายคราผมจะชี้แจงให้คุณฟังง่ายๆในมาตรา 72 ตรงนี้คือไฮไลท์ครับ มาตรา 72 ครับ ห้ามมิให้พรรคการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองรับบริจาคเงินทรัพย์สินประโยชน์อื่นใดโดยรู้หรือควรรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบ ด้วยกฎหมาย หรือมีเหตุอันควรสงสัย ว่าแหล่งที่มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย เอาละมาตรา 72 มาตรา 72 รู้อยู่แล้ว หรือควรรู้ หรือมีเหตุอันสงสัยว่ามี แหล่งที่มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย เงินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ถามว่านายศักดิ์สยาม รู้ ควรรู้ หรือมีเหตุอันควรสงสัยว่ามีแหล่งที่มาด้วยไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือไม่ ดูต่อไปว่านายศักดิ์สยามเป็นเจ้าของ บุรีเจริญคอนสตรักชั่น ศิลาชัยบุรีรัมย์ รู้อยู่แล้ว กลับใช้อำนาจในตำแหน่งรัฐมนตรีคมนาคมเอื้อประโยชน์ให้ได้รับงาน เอาละ คุณได้รับงานมา ทั้งหมดเนี่ยปี 62 63 64 ซึ่งเป็นช่วงโควิดด้วย ทั้งหมด 104 โครงการมูลค่า 1,568 ล้านบาท ถามว่ารู้ได้อย่างไรอ้าวคุณดูต่อไป นายศักดิ์สยาม มอบอำนาจให้นายสุภวัฒน์เป็นนอมินี นายสุภวัฒน์หนึ่ง ไม่มีรายได้ แต่นำเงินมาบริจาคให้พรรคภูมิใจไทย และบริจาคหลายครั้ง นายสุภวัฒน์ ศิลาชัยบุรีเจริญบริจาค4 ล้าน 7พรรคภูมิใจไทยนายสุภวัฒน์2,770,000ให้พรรคภูมิใจไทยบุรีเจริญบริจาค4 ล้าน 8ให้พรรคภูมิใจไทยนายสุภวัฒน์ถือแทนนายศักดิ์สยาม นายศักดิ์สยามอ้างว่าโอนหุ้น119 ล้านแต่ไม่มีผลตอบแทนเมื่อวันที่ 26 มกราคม 61 นายศักดิ์สยามเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมโอนหุ้นให้นายสุภวัฒน์นายสุภวัฒน์ไม่มีรายได้เป็นแค่พนักงาน ถือหุ้นแทนนายศักดิ์สยาม บุรีเจริญและนำเงินไปบริจาคเอาละเที่ยวนี้รู้แล้วล่ะ ควรรู้แล้วล่ะ มีเหตุอันต้องสงสัยแล้วล่ะ เห็นไหมครับ บุรีเจริญ ได้เงินมาจากไหนได้เงินมาจากตำแหน่งรัฐมนตรีเพราะอะไร เพราะว่าตัวเองเป็นรัฐมนตรีคมนาคม และนำเงินที่ได้มาอย่างไม่ถูกต้องไม่ชอบด้วยกฎหมาย นำเงินไปบริจาคให้พรรค ภูมิใจไทย ไหมบุรีเจริญบริจาค4 ล้าน 8พรรคภูมิใจไทยศรีราชัยบริจาค4 ล้าน 7ให้พรรคภูมิใจไทย ดังนั้นการนำเงินไปบริจาคได้เงินโดยไม่ถูกต้อง เมื่อต้นไม้เป็นพิษ ผลไม้ย่อมเป็นพิษ เข้าม.72 ในฐานะ รู้ควรรู้มีเหตุอันต้องสงสัย นายสุภวัฒน์ เป็นลูกน้อง เอาเงินมาจากไหน ไม่มีรายได้ไม่เคยเสียภาษี ไม่ได้เสียภาษี ดังนั้นนายสุภวัฒน์ก็คือนอมินีของนายศักดิ์สยาม บุรีเจริญก็คือบริษัทซึ่งนายศักดิ์สยามยังเป็นเจ้าของ โดยที่ตั้งของบริษัทบุรีเจริญเดิมนั้นตั้งอยู่ในบ้านนายศักดิ์สยาม เมื่อทำการย้ายก็ย้ายออกไปที่ข้างบ้านนายศักดิ์สยาม ดังนั้นมาตรา 72 ระบุไว้ชัดเจน ห้ามมิให้พรรคการเมืองผู้ดำรงตำแหน่งรับบริจาค รู้อยู่แล้ว ควรจะรู้ มีเหตุอันควรสงสัยว่าแหล่งที่มาของเงินไม่ชอบด้วยกฎหมาย ผมถามว่านายศักดิ์สยามเนี่ยรู้ไหม นายศักดิ์สยามเป็นรัฐมนตรีว่าการคมนาคม นายศักดิ์สยามเป็นกรรมการศิลาชัย ให้นายสุภวัฒน์ ซึ่งเป็นแค่พนักงานเงินเดือน 9,000 ไม่มีเงินไม่มีรายได้อื่นๆถือครองแทนและไปรับงานกระทรวงคมนาคมปี 62 63 64 รวมทั้งหมด 104 โครงการที่ 2 บริษัทนี้ได้งานรวมค่าทั้งหมด 1,568 ล้าน จากนั้นนำเงินไปบริจาค บุรีเจริญ 4 ล้าน 8 สุภวัฒน์ 277 ศิลาชัย 4 ล้าน 7 คุณเห็นไหมครับ ง่ายๆเลยครับ ตายโดยวิธีง่ายๆดังนั้นสิ่งที่ผมจะกระทำผมจำเป็นจะต้องต่อสู้แม้ว่าผมจะเป็นเพียงคนคนเดียวแม้ว่าพรรคภูมิใจไทยจะขู่ ขนลุกไปหมดเลยเนี่ยโอ้โหตั้ง400 เขตเลยเหรอ โอ้โห ขนลุกซู่เลยอ่ะ ผมก็จะหาเสียงโดยการทำลายเสียง ของพรรคภูมิใจไทยต่อไป และกระบวนการก็นำไปต่อสู้กันได้ตามวิถีทางประชาธิปไตยใครชอบ ก็เลือกพรรคภูมิใจไทย ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเลือกพรรคภูมิใจไทยแต่ผมมั่นใจว่าผมจะทำลายคะแนนเสียงของพรรคภูมิใจไทยได้อย่างเป็นกอบเป็นกำโดยการรณรงค์ทำลายเสียงของผมนั้นจะเริ่มต้นทันทีที่มีการยุบสภาและมีพรบจัดการเลือกตั้ง เหนือใต้ออกตกกรุงเทพปริมณฑลทั้งหมด รู้แล้วล่ะเริ่มกลัวแล้วล่ะสิ เริ่มกลัวแล้วล่ะสิแรกๆไหนบอกไม่กลัวไงชูวิทย์ไม่มีต้นทุนไง ตอนนี้กลัวแล้วล่ะสิถึงขนาดจะออกมาทนไม่ไหวชูวิทย์ใช้ศาลเตี้ย ไล่ยาวประวัติชูวิทย์ทำอาบอบนวดชูวิทย์ลือบาเบียเอาเข้าไปเอาให้พอ ผมนั้นจำไว้อย่างนะครับสิ่งที่ผมยึดถือก็คือผลประโยชน์ของประชาชนผมเคยไปพูดว่านายอนุทินไปทำอะไร วันพุธ ไปที่ร้านปูไข่ ปูดอง ปูไข่ดอง ที่บางนาซอย32ไปนั่งในร้านนายอนุทินกับนายสันธนะ ไปหาเรืออะไรกัน จะเก็บผมเหรอ อะ เพราะนายสันธนะกับนายอนุทินไปนั่งคุยกัน อยู่ที่ร้านปูไข่ดอง วันพุธที่ผ่านมาที่บางนา 32นั่นนะผมยังรู้เลยสายโทรมาสายรายงานมาทันทีเวลา 6.30 น.โอ้โถเอ้ย คุณทำอะไรอ่ะผมรู้หมดแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะยืนยันและขอให้ไอ้บังซุปเนี่ยได้เข้าใจนะ ผมนั้นทำหน้าที่ของประชาชน หน้าที่ของผมก็คือการตรวจสอบพรรคการเมือง เพราะผมจำเป็นจะต้องไปเลือกถ้าผมไม่เลือก ก็จะลงโทษผมอีก มันบีบบังคับเหลือเกินนะ ไม่เลือกก็ไม่ได้ จะเลือกก็ต้องหลับหูหลับตาเลือก ครั้งหลังจากการเลือกตั้ง ได้คะแนนผมก็จะรณรงค์ต่อสู้เพื่อไม่ให้พรรคภูมิใจไทยได้กระทรวงคมนาคมอีก ทำไมล่ะครับก็คุณดูเขาทำสิครับ คมนาคม โอนหุ้นให้สุภวัฒน์ ให้สุภวัฒน์ได้งาน บริษัทบุรีเจริญของตัวเองเคยเป็นของตัวเองหรือเป็นของตัวเองอยู่ ผม เลยบอกให้ ศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นคนตัดสิน แต่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ และวันนี้ พรรคก้าวไกลและพรรคประชาชาติ ร่วมกันไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญในม.144อ่ะอันนี้จะหาว่าผมไปเกี่ยวข้องอีกหรือเปล่าเนี่ยอ่ะผมไม่รู้เรื่องด้วยนะ ไอ้เรื่องนี้ผมไม่ได้รู้เรื่องด้วยนะ ดังนั้นหลังจากที่ผมล้างมือให้นะพรรคภูมิใจไทยบอกมือจะต้องสะอาดโอ้โห นะ โอ้ยหอมเว้ย ดูไหมสะอาดนะอ้าวดูหน่อยนะให้คุณดูมือผมสะอาดนะนี่ ฝากไปหาไอ้พรรคภูมิใจไทยด้วยมือผมสะอาดนะ สะอาดเรียบร้อย ก่อนที่จะคุณจะไม่ได้เสียเวลาให้มากกว่านั้น นี่คือเอกสาร ซึ่งประกอบไปด้วย อ้ามถ่ายรูปหน่อยสิถ่ายตรงนี้
ฝั่งนี้ด้วยค่ะ
ไอ้ที่ปิดปากคุณอยู่ไหนวะ ปิดปากคุณมาหน่อย เอ๊ะปิดปากคุณมาหน่อย
แมส เอฟ
คุณหนวดด้วยรูน อันนี้เอาแบบที่บางเกาๆมันบาง
ฝั่งนี้ด้วยค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะ ใช้ เทปดำปิดปากนะคะทุกคนแล้วก็ถือไม้ที่จะ เอาไปยื่นนะคะหนังสือที่จะไปยื่น ปปชนะคะ เป็นข้อกล่าวหานะคะที่จะไป ให้พรรคภูมิใจไทยวันนี้นะคะ
หลักการง่ายๆ ไม่ใช่ยาที่ พรรคภูมิใจไทยไม่อยากให้ผมพูด จะปิดปากผม โดยใช้สส400 คนฟ้องร้องผม ประชาชนเพียงคนเดียวใน ที่ต่อสู้กับคุณ ดังนั้นสิ่งที่ผมส่งไปก็คือบัญชีรายชื่อผู้บริจาคจำนวนเงินที่บริจาคให้พรรคภูมิใจไทย2สำเนา คำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ3สำเนาการแจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน4งบการเงินบริษัทศิลาชัยบุรี 1991 5งบการเงินห้างหุ้นส่วนบุรีเจริญ6สำเนาโอนหุ้นของนายศักดิ์สยาม7สัญญากรมทางหลวง8รายชื่อบริษัทที่มีสถานะร้าง หลักการง่ายๆนะครับผมขอเรียนให้ผู้สื่อข่าวทราบดูและจะได้เข้าใจ1ดูที่มาตรา72ก่อนครับ มาตรา72ระบุว่ารู้อยู่แล้ว ควรจะรู้ รู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้ว อดีต รู้อยู่แล้ว ควรจะรู้ควรจะรู้ ควรจะรู้
วิญญูชนควรรู้
ปัจจุบัน ควรจะรู้ มีเหตุอันควรสงสัยว่าแหล่งที่มาด้วยไม่ชอบกฎหมายคืออันนี้มันล็อกแบบมึงขยับไม่ได้เลยธนาธรโดนเรื่องหุ้นสื่อถูกไหม เนี่ยมาตรา72นี่ล็อกแน่นเลยนะ ล็อกแน่นมาก ดังนั้นเรามาดูว่า โอเคนายศักดิ์สยาม ให้นายสุภวัฒน์ เป็นนอมินี พูดง่ายๆเดิมเนี่ย บริษัทนี้เนี่ย บริษัทศิลาชัยบริษัทบุรีเจริญเดิมเนี่ยเป็นของนาย ศักดิ์สยาม นายสุภวัฒน์โอน ซื้อหุ้นของบริษัทนี้ นายสุภวัฒน์มีสถานะเป็นเพียงลูกจ้าง ไม่มีรายได้ ไม่มีรายได้นะครับ เมื่อไปเช็คดูที่สรรพากรไม่มีรายได้การเสียภาษีเป็นลูกน้องเอาเงินที่ไหน มาซื้อ119 ล้าน ไม่มีสถานะไปเช็คประกันไม่มีมีประกันสังคมเงินเดือน 9,000 บาท ดังนั้น แล้วนายสุภวัฒน์ยังนำเงินมาบริจาคให้พรรคภูมิใจไทย หลายครั้ง อันนี้คือบุคคลสำคัญสุภวัฒน์นะครับ ต่อมาบุรีเจริญ บุรีเจริญรับ งานจาก กระทรวงคมนาคม รับงานจากกระทรวงคมนาคม104โครงการรวมเป็นเงิน 1,500 เมื่อบุรีเจริญเนี่ยผิด เพราะใช้นอมินีมาใส่ ก็แสดงว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทของนายศักดิ์สยามนั่นเอง เมื่อเป็นบริษัทของนายศักดิ์สยาม นายศักดิ์สยามเป็นรัฐมนตรีคมนาคม เงินที่ได้มาก็เลยได้มาโดยมิชอบ เห็นไหมครับ เท่านั้นไม่พอยังนำเงินไปบริจาคนำเงินที่ไม่ถูกต้องนะครับไปบริจาค ได้เงินมาจากตำแหน่งรัฐมนตรีบุรีเจริญเพราะมีงบ ซื้อประมูลจากกระทรวงคมนาคมดังนั้นก็ ต้นไม้ที่เป็นพิษผลไม้ย่อมเป็นพิษเข้ามาตรา 72 ในฐานะ รู้ ควรรู้มีเหตุอันควรสงสัย ผมถามว่ามีเหตุอันควรสงสัยไหมครับ มันชัดซะยิ่งกว่าชัดนะ นอกจากนั้นแล้วนายสุภวัฒน์ยังให้กู้อีก221ล้าน โดยที่ไม่มีสัญญาเงินกู้ไม่มีดอกเบี้ย พรรคก้าวไกลได้ยื่นให้กับศาลรัฐธรรมนูญ ผมมายื่นให้กกต.ยุบพรรคภูมิใจไทย จะได้ไม่ต้องไปฟ้องผมไง400 คน นะใจไม่ถึงโถถ้าใจถึงจริงอะนะผมตัวคนเดียว ผมต่อสู้กับคุณผมพูดเรื่องนโยบายซึ่งคุณใช้ทำลายสังคม คุณใช้กฎกระทรวงในการปลดล็อกยาเสพติดกัญชาในขณะที่มี170ประเทศทั่วโลกหรือแม้กระทั่งสหประชาชาติยังไม่ได้ให้กัญชาออกจากบัญชียาเสพติด และการทำร้ายของคุณเป็นผลประโยชน์กับคุณซึ่งร่วมมือกับสื่อค้ากัญชา ร่วมมือกับคนที่อยู่บุรีรัมย์ ทำกัญชาเป็นหมื่นไร่สายพันธุ์บุรีรัมย์ นี่คือสิ่งที่เลวร้ายที่สุด บรรดาหมอที่กระทรวงสาธารณสุขทำอะไรอยู่ครับ ท่านได้ออกมาต่อต้านเรื่องกัญชาไหม ทำไมกัญชาถึงไม่มีข้อเสียเลยทำไมกัญชามีแต่ข้อดีทั้งหมด ทำไมเราไม่กล้าที่จะมาโต้แย้งว่ามันมีข้อเสียด้วย ทำไมกัญชาถึงไม่ให้แพทย์เป็นคนออกใบกำกับยาทำไมมีการซื้อกันเหมือนซื้อบุหรี่มีการขายมีการวางกันอยู่โดยทั่วไป ความเลวร้ายของกัญชาเนี่ยจะส่งผลออกมา อยู่เรื่อยๆเหมือนกับที่คุณเห็นสารวัตรคลั่งปลูกกัญชามวนกัญชาถ้าพีกัญชาแล้วสมองดีพ่อแม่ทุกคนคงจะต้องบอกให้ลูกลูกเอ๋ยลูกพีกัญชาเยอะๆนะ แต่นายอนุทินอ้างว่าเป็นกัญชาเพื่อการแพทย์ นี่ผมยังไม่ได้พูดนะ ในระหว่างการหาเสียงเนี่ยคุณตายผมอยู่แล้ว คุณหาเสียงยังไงก็สู้ผมไม่ได้ ผมจะบอกคุณเลยนะ ผมจะพูดปลาใส ใน Facebook คุณไปเดินตั้งเวทีให้ตายห่าเลยแต่ผมวาใสใน Facebook เรียกจะได้ไม่รบกวนคุณ ผมปราศัยใน Facebook เที่ยวหน้าเจอกันผมจะเอาสติ๊กเกอร์แจกคุณผมจะเอาเสื้อยืดแจกคุณ เพราะอะไร เพราะเป็นสิทธิของประชาชนในการต่อสู้กับ พรรคการเมือง เป็นการต่อสู้อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม คุณใส่ร้ายผมผมรับงาน รับจากใครล่ะครับ คุณใส่ร้ายผมมือสกปรกคุณใส่ร้ายผมทำอาบอบนวดคุณใส่ร้ายผม ลือบาเบีย ผมเรียนให้ทราบนะครับลือบาเบียผมติดคุก2 ปี อาบอบนวดผมก็เห็นทุกคนมาเที่ยวกันนี่ครับ อย่าให้ผมเอ่ยชื่อนะ ผมมีจริยเพศ และวันนี้เนี่ยคุณล้วนแต่เอาเรื่องเก่ามาพูดเพื่อใส่ร้ายผมแต่ผมไม่กลัวใส่ไปเยอะๆเถอะครับ กับสื่ออย่างผู้จัดการใส่ไปเยอะๆเลย นะไอ้เท่าเล่าเรื่องโกหกเนี่ยช่วยใส่เยอะๆหน่อยน้อยไปที่ใส่เนี่ยใส่ให้เยอะกว่านี้อีกนะใส่เยอะๆเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะกูไม่กลัวมึง นี่ไง มึงเลยทำอะไรกูไม่ได้ เพราะกูไม่กลัวมึง สิ่งที่ผมทำย่อมเป็นประโยชน์กับสังคมสาธารณะ การรณรงค์ต่อต้านพรรคภูมิใจไทยเป็นภารกิจหลักของผม ประเด็นนี้ ผู้สื่อข่าวทุกคนได้เข้าใจนะครับ นายสุภวัฒน์คือคีย์แมน นายสุภวัฒน์ไม่มีรายได้ นายสุภวัฒน์เป็นนอมินี แทนนายศักดิ์สยามนายศักดิ์สยามเป็นรัฐมนตรีคมนาคม นำเอาบริษัทตัวเองหรือที่นอมินีแต่งตั้งไปรับงานและนำไปบริจาคให้พรรคภูมิใจไทย นายสุภวัฒน์บริจาคให้พรรคภูมิใจไทย นี่คือสิ่งที่กฎหมายระบุว่ารู้ ควรรู้ หรือมีเหตุอันสงสัยว่าแหล่งที่มาด้วยไม่ชอบชัดเจนครับตัวนี้ที่เดียวตายอย่างกับเขียดอะ ไม่เหลือ ไม่เหลือ ผู้สื่อข่าวครับ ผมเรียนให้ทราบว่าในฐานะประชาชนคนไทย เราต้องการพรรคการเมืองที่สะอาด อย่างน้อยๆพรรคการเมืองเนี่ยมือไม่สกปรกไปล้างมือด้วย พรรคการเมืองต่างๆจะต้องมีจุดยืนที่แน่นอน พรรคเพื่อไทย จะต้องมีจุดยืนแน่นอน ว่าไม่รวม กับพรรคใดหรืออยู่ฝั่งใด ไม่ใช่ท่านมาหลอกประชาชนเลือกตั้งเสร็จท่านก็กลับตัวกลับใจไปผสมพันธุ์กัน ดังนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้ จะต้องเป็นการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์